ช่วยกันพูดหน่อยเฮ้ย
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
มึงเอาลั่นๆเหมือนไฟแรกดิมึงเอาลั่นๆเหมือนไฟแรกดิ
มามามา
อย่าอย่าไฟกลางอย่าไฟกลางเรานิ่มไฟกลางเรานิ่ม
เพื่อนเยอะๆเพื่อนเยอะๆเพื่อนเยอะ
ไว้หน่อยดาเลน
โทษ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 
ไปเลยหมอนับไปเลย
เลิกตีเลิกตีเลิกตีก่อน
เสียของ
เลิกก่อนเลิกเลิกก่อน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 
เขาเพิ่งมาบอกหมอว่าไม่ให้ตีเขาเขาให้ตี
รบกวนนะครับรบกวนอยู่นะครับ
แล้วหมอมาอยู่กลางคันอย่างเงี้ยนะหมอตัดสินไปแล้วนะ
อะไรของหมอครับเนี่ยคุยแล้วไม่ใช่เหรอ
เออหมอมาหยุดกลางคันระหว่างที่พวก
คุยตกลงแล้วไง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยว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 ใจเย็นพี่ไม่หมอครับคุณหมอทำทำหน้าที่แค่รักษาไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อพอดีว่าผมได้คำสั่งมามาบอกอีกทีนึงครับ
เขาบอกว่าตีได้ครับแต่เขาจะไม่นัดไฟให้
ไม่แล้วคนที่ให้คำสั่งเขาอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ใครใครบอกตีได้
ว่าเราคุยอะไรกัน
ไม่คือตอนนี้
คือพวกผมตกลงกันแล้วว่าตีกัน
เดี๋ยวพี่พี่ไม่ไม่พี่มามาเดี๋ยวไม่พี่คุยกับผมไหมเอางี้เราตีกันไปเลยถ้าถ้ามันทันก็ถ้ามันทันฝ่ายไหนก็นะเดี๋ยวเราไปสภาเดี๋ยวไปยอมแพ้เอาคนที่แพ้ไปนี่โอเค
ได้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 
ได้ได้ได้
เส้นมาเลยเส้นมาเลย
เอาไปเอาไป
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้กูเกินด้วย
เฮ้ยเอาดีๆดิมึงช่วยกันพูดหน่อยดิเหมือนไฟแรกกูอยากได้ยินเสียงเหมือนไฟแรกดิไอ้เหี้ยมึงเอามันหน่อยดิ
ใส่ดิใส่ดิใส่ดิ
เอามันดิเอามันดิ
เล่นไปเลยไปกลาง
ช่วยกันพูดดิช่วยกันพูดมึงดึงศพดึงศพเยอะๆดึงศพเยอะๆดึงศพเยอะๆ
ทวีรีเพื่อนทวีรีเพื่อนไปกันไหนนะเพื่อน
ทวีทำศพทวีทำศพทวีทำศพ
ตายเอาไป
เอาศพไปกลับหลังบ้านมันเอาศพกลับ
เอาศพไปหลังบ้านเอาศพไปหลังบ้าน เล่นไปเล่นไป มารับไปหน่อยรับไปหน่อย
ไปเลย
โหกระจายจัด เฮ้ยเอ้ยไปช่วยพี่สันไปช่วยพี่สันถอยไปช่วยพี่สัน
ศพออกเอาศพออกเอาศพได้เอาศพออกไปเออสวยวินเพื่อนด้วยนะ
ไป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  ต่อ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  ไปแล้วไงพี่ โอ้ยเซนเซนยังไม่หยุดอีก เออมึงไว้เขาหน่อยไว้เขาหน่อยไอ้เหี้ย เอาพอไว้ไว้เขาหน่อยไว้
อย่าบับเขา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 
พอแล้วหมด
แล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วอย่าบับเลยทุบเลยพี่
พอพอพอ
ชุบข้าวชุบข้าว
ชุบข้าวชุบข้าวชุบข้าวหยิบหยิบศพคนละจุ๊บหยิบศพคนละศพ
ขอบคุณครับดาเลนหมดทุบไม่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 หมด
หยิบศพคนละศพ
อย่าบับเขาด้วยหมดทุบไม่หมดทุบไม่หมด
เร็ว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 
ของครับทวินของครับเอ้ยไม่ใช่ทวินไอ้ดาเลนของครับ
ขอบคุณครับดาเลนขอบคุณครับผมขอบคุณจริงๆขอบคุณครับ
ดาเลนของครับ
ไปเวลาไปไปไป
ครับขอโทษด้วยครับ
นาทีเดียวไปเลยน้ำเงิน
เอารถไปเก็บเลยน้ำเงินเอารถไปเก็บเลยน้ำเงินเอารถไปเก็บเลย
บูทไงบูทไม่ต้องกระโดดต่อยบูทต่อยบูทกัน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 ต่อยบูทกัน มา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  ขึ้นรถมาขึ้นรถมาเลยเจ้าของรถอ่ะ ขึ้นรถมาเร็วเร็ว
ไปเร็ว
ก่อนเร็ว
go go go
ไปละใครไม่ไปใครใคร ใครไม่ใครไม่ไปกูไปแหละ
แลนแลนฟ้าก่อนก็ได้เฮียเอาเก็บแลนฟ้าแลนฟ้าแลนฟ้าก่อน
ครับขอบคุณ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 ทวินครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับบับแรงขอโทษด้วยนะครับ
บับแรงขอโทษด้วยครับบับแรงขอโทษด้วยครับ
ที่ผมพูดอะไรไปขอโทษด้วยนะครับ
ครับ
ดาเลนของครับเดเลน
แรงไปขอโทษด้วยครับ
แรงไปขอโทษครับ
บับแรงขอโทษครับ
ครับดาเลนของครับดาเลน
พี่ครับอะไรแรงไปขอโทษด้วยครับขอบคุณมากครับดาเลน
อะไรแรงไปขอโทษด้วยครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนุกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่รู้
ไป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 ต่อมา